ถึงจะเป็น 1.9 แต่ก็ทำน้องร้องว้าวได้นะคะ มากับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.9 ตัว S ปี 2016 นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ผสานด้วยโลโก้ Isuzu แบบนี้สวยงามมากนะ คันนี้จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ ขับไปไหนสาวก็กรี๊ดไปร้านเหล้าสาวก็กรี๊ดไม่ใช่เราไปเหยียบเขามองไม่เห็นนะอ่ะภายในของเขานะคะคันนี้จะบอกว่ามันเลี่ยมมากเลยนะ มันเลี่ยมมันสะอาด มันแบบว่าภายในเขากว้างขวางอยู่แล้ว แต่ถ้านั่งรถเก๋งมันก็จะนิ่มๆ แต่ถ้าเปลี่ยนมานั่ง 1.9 กับพี่ก็จุกแน่นอนนะบอกก่อน <laughs> เพราะว่าคันนี้เราจัดทรงให้แล้วเรียบร้อย คันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ ยังไม่เป็น multifunction เนาะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ได้ไป 6 เกียร์6 เกียร์ก็เพียร์ได้นะบอกก่อนจริงๆสายซิ่งห้ามพลาดนะคะ คันนี้เครื่องเราไม่ได้ทำอะไรให้นะ เพราะเราจะไม่เน้นเอาเครื่องแต่งมาทำนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่แบบรถโดนย้ำเข้ามาเป็นเครื่องเดิมเลยนะคะคันนี้หากลูกค้าสนใจนะคะคันนี้นะ 1.9 ก็เสียวได้นะบอกก่อนท่านไหนสนใจผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาท หากสนใจปัดขวาทักแชทเข้ามาเลยค่ะ